หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยแป้งใส่แป้งไปแล้วก็ใส่ น้ำผสมสีเหลืองนิดนึง ไปประมาณ ออนครึ่งหนึ่งออนครึ่ง แล้วก็น้ำมัน น้ำมันเนี่ยประมาณ เดี๋ยวนะลองตวงช้อนดู นี่หนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย นิดแป้ง สูตรนี้จะทำได้ประมาณกะหรี่พับประมาณสิบตัวได้ เกลือนิดนึง แล้วก็นวด น่าจะพอดี นี่มันรู้สึกแข็งไปนิดนึงเติมน้ำหน่อยได้ ตอนนั้น
ก็น่าต้องสอนสอนทำใจปะ
ใช่เหรอ
ไปไหนอ่ะ
เพิ่มน้ำไปอีกประมาณครึ่งออนประมาณ
อ๋อ
ก็เป็นน้ำ สองออนครึ่ง แล้วก็น้ำมันสองช้อนโต๊ะ
แล้วไส้อ่ะ
นวด ใช่คงเดี๋ยวใช้จดเอาก็พอมั้งเพราะให้พี่เก๋ก็ไปผัดเอาเอง แล้วเดี๋ยวจะบอกว่า เขียนไปบอกอ่ะเดี๋ยวลูกก็ส่งไปไปให้พี่เขา เนี่ยนะ นวดจนมัน มันไม่ติดมืออ่ะแล้วก็ให้มันเนื้อมันเนียนกันหน่อย นวดไปเรื่อยๆ ประมาณกี่นาทีอ่ะไม่กี่นาทีหรอกแป๊บเดียวเอง เมื่อกี้ก็ลืมลองตวงน้ำว่ากี่ช้อนโต๊ะมันจะได้ง่ายแต่ว่าเป็นออนก็ ออนเนี่ยก็คือแม่ก็กะเอาเพราะว่ามัน เพราะว่าไอ้ถ้วยนี่มันไม่มีบอกไง เต็มถ้วยเนี่ยมันแปดออนไงเมื่อกี้ก้นถ้วยนะประมาณสองออนแล้ว ไอ้เราทำเองก็ไม่เคยตวง ใช้กะเอา นวดไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ เริ่มเริ่ม
อ้าว
ปิด